แซ่บขนาด ปากเลยแซ่บขนาด
อืม เอาแม่
โอ้ จมูกตาไหลแบบนี้อ้าวเช็ด
ขี้มูกแตกขี้มูกแตนเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแจ้ง โอ้คนใดเมนูอย่างน้อมื้อนี้น้อ
หมูกระทะจ้า
อ่ะ ตามคำขอพี่น้อง
ค่ะ
ขอ
ตามคำขอ
อืม พี่น้องกุ้ง แซ่บไหม
เมื่อนี้เนี่ยเต็มกระมังเลย
อืม
นี่พี่น้อง
อันนี้หม้อต้มพี่น้อง
หมูกระทะ
เฮ้
ซื้อเป็นชุดมา ซื้อละสามร้อยกว่าบาทมาย่างกินกัน กับร้านโอ้บรรยากาศดีให้เนาะลม
ผักนี่แบบโลโซเลยผัก น้ำจิ้มรสเด็ด อะไรบ่แม่
แซ่บแห้ง
เอาพี่น้องเอาเอาเอาตั้งกล้องเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งอีกรอบพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื่อนี้เลี้ยงหมูกระทะน้องเอ๊ะ
ตามคำขอ
หลาน
หลานค่อยก็ลืมเนาะพี่น้องค่ะ ก็คือเราจะคล้องรุ่นเดียวกันนะพี่น้อง <laughs> ไปใจกับมีไปใจกับมีหมู่อะนะมันก็คือจังรุ่นเดียวกันทั้งที่เจ้าของก็เฒ่าแล้วพี่น้องเลย
เออ
มันคืออยากช่วยวุ่นแน่
มันสุกไปแม่เดี๋ยวมันสุกก่อนเนาะ
จ้า มาค่ะพี่น้อง
มาจ้า มากินน้ำกันเด้อ มาเด้อแม่เด้อ กินน้ำกันเด้อสะอ้น
อืม
เราอ้นน้อยอ้นใหญ่
แมน
เบิดทุกคนเบิดทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารัก
มาเด้อปลาลงเด้อ กินอันจินดาดน้ำ ลิลลี่เด้อวันนี้ สามโมงถึงเป็นคนเลี้ยง
อยากกินพามาอยากกินบ่ยากนะอยากก็เลยซื้อแต่แรกไปตลาดพาไปหาซื้อกับเขาวพี่น้อง
แมน
ไปเห็นหมูกระทะแล้วเอาหมูกระทะไปย่างก่อนเนาะ
จ้า
มามา
เอาละติดยาเลยก็เลยซื้อมาซะ กินไก่ค่าเอฟซีกะโอ้ยแซ่บขนาดมันเลยกะ
แซ่บนะ
หอมหอม
หอมอ่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเต็มกะละมังเฮาสิกินเบิดบ่ล่ะ
อ่ะเราไข่กินพอดีเบิดจุดอ่ะ
เบิดอยู่ติ
แม่
แน่ใจ
เอาแต่คนมันหิวเลย
อืม หมูแซ่บเนาะเจ้าน่ะ
เขาจะเอือบแซ่บ
อืมแซ่บเลย มักหมูอร่อยอร่อย เคยมักกินแบบช่วงสามสั้นมันนะพี่น้องหมูสไลด์นะ
อ่ะตักแจ่ว
อืม
โอ้ยโอ้ย
แจ่วกับเผ็ดเผ็ด แบบนี้แหละมันแซ่บ อืม กินกุ้ง
กินเนื้อก่อนเด้อกัน
อืมอยากกินมันก็เลือกขึ้น
เดี๋ยวต้องมาซุปก่อน
พอจัดได้ก็ซื้อให้ร้านกินพี่น้องเอ้ย ร้านเนี่ยมาอยู่นำก็จะให้ได้กินแนวแซ่บๆ เบิดกะห้าใหม่ <laughs> เนาะ เบิดกะห้าใหม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตบ่ฮู้จักสิยืนยาวส่ำใดดอก ไม่กินก็กินไปก่อนเนาะ อืมกินเลยก็แซ่บเลย
อืม
อืม สาวหมักจะได้นี่มันๆนะ
มันมันกรอบๆเป็นบ่จ้ะ
อืมใช่ อร่อยนี่ อืม เอฟ ซี ขอเราก็จัดให้เนาะ ในไลฟ์สดบ่เพิ่นว่านะ
นั่น อร่อยสดเลย
ใส่ไข่ก่อน อ่ะค่ะมาพี่น้องเขาก็กินแต่กับร้านนี่แหละ แต่สิพาร้านเห็ดพี่สังแต่ละมื้อกันนะ
คิดบ่ออก
คิดบ่ออกพี่น้องเอ้ยอย่าสิเบื่ออย่าสุนั่นกันเด้อ อยากพากินแบบนี้แล้วพี่น้องคลิปเฮากันนะ
น้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ <laughs> มันอยู่น้ำจ้านี่น้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วมันจะเห็นบ่ได้ไปติดจริงเลย
อุ้ยเพิ่มเจ้ากับบ่อ้วนหลังนั้นคิงเจ้ายังเล็กยังน้อยอยู่
น้องตัวพาวมาแล้ว
สมัยตะกี้ข่อยเป็นสาวคือข่อยกระพร้อมคือเจ้าข่อยกินยังข่อยก็บ่อ้วน
บอก
บัดพ่อมีผัวแล้วโอ้จังมัดจะใส่
พุงละ
อืมโพงออกยึงออก ตะกี้ก็กินยังกับบ่อ้วนจ่อยกว่าเจ้าอีกข่อยนั่น
แต่เก่าเขาจะว่าเขาว่าสามารถกินแขวเขาจะว่า
อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเลย แซ่บอีหลี หมูเพิ่นมักอร่อยดีเนาะ สิ้นดาดบ่บ้านเฮากินสิ้นดาดน้ำกัน
อืม
เอาสิใส่สิ้นดาดคือกัน อืม พริกเอา น้ำซุปก็อร่อย น้ำจิ้มอร่อยดี
อืม
มาเด้อแม่เด้อแม่มอนกับสิขามมาได้พี่น้องเอ้ย
เดือนหน้าบอกเรื่องว่าที่ไหน
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละ
บ่เกินอาทิตย์หน้า
อ๋อ
ปล่อยให้แม่มอนขามมาพี่น้องเอ้ย ปล่อยยังบ่ได้ขามไปดอก ถ้าไปแล้วมันเห็ดหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันหลาย ยังบ่อยากไป ให้เพิ่นมาพี่ละ จะได้มาขึ้นเฮือนขึ้นชาติให้ลูกให้เต้า เป็นสิริมงคล อดีตบ่ต้องเว้าถึงนะพี่น้อง เอาปัจจุบันให้ดีที่สุด ทุกคนมีอดีตกันทั้งนั้น
อืม เป็นน้ำสดเลยแบบนี้
อืม นั่นแหละมันสุก ทุกคนมีอดีต ทุกคนมีปมเบิดทุกคนพี่น้อง อืม บ่มีผู้ใดเกิดมาด้วยแบบโรยด้วยดอกกุหลาบดอก นอกจากผู้ร่ำผู้รวยอีหลีพี่น้อง นอกจากผู้เพิ่นมีอีหลี คือเฮานี่ก็มีปม คือน้องคิงเนี่ยก็คือกัน พ่อกับแม่ก็อยู่คนละทางเห็นบ่ อืม ทุกคนนะมันมันบ่ได้ดีเสมอไปเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งผิดพลาดเฮามีแต่ พยายามหั่นล่ะ พยายามให้ดีที่สุด เอฟ ซี ก็บอกหลายคู่หลายคนอยู่ ให้ปรับปรุงตัวเอง มันก็สิดีแก่โตเจ้าเอง แม่นค่ะอันนี้บ่เถียง แต่สิ่งที่คอยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกทุกอย่างก็มีล้วนแต่มีเหตุผลทั้งนั้นนะคะ อืม ไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้ตั้งใจ เออ
เป็นน้ำร้อนลวกแล้ว
อืม
เป็นน้ำหลายขวดกว่าจ้ะ
อืม สั่งมันเถอะ ตักออก ต้องต้องคีบตัวนี้ออกใส่จาน มันต้องปูปู อดีตบ่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญกว่าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีอยากมีกิน เฮาเฮ็ดหยังเฮาบ่ไปเดือดร้อนคนอื่น เฮาก็พอแล้วเนาะคิงเนาะ
เลย
ข้อยก็สอนหลานก็เท่าเท่าที่สอนได้หั้นล่ะ อันใดบ่ดีก็บอกไป ข้อยก็ถ้าสิว่าสอนก็สอนตัวเองก็บ่ได้ดีดอกพี่น้อง หากแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา แค่นั้นแหละ เฮาบ่สามารถให้ผู้ใดมารับฟังเฮาได้ การสอนคน ข้อยก็บ่สามารถให้ผู้ใดมาฟังมน คือกันกับคนอื่นบอกมนหั้นแหละ แต่ข้อยสิทำตามหรือบ่ทำตามข้อยก็ยังบ่รู้พี่น้อง ข้อยก็แล้วเอาเอาตามแต่อารมณ์ของข้อย อืมก็ เนื้อมันก็คือจังแดงๆอยู่กินก่อนแซ่บบ่ขิง
แซ่บไหมเนี่ยเพิ่นอันนัวเพิ่นเห็ดเดียวแซ่บ
อืมต้มเลยค่ะ
ต้มฮ้อน
อืมเลือกกุ้งเอาจานมาเช้าเสียวให้เพิ่นมักกินกุ้งพี่น้องเอ้ยลวกเอาลวกเอาเนาะ
อืม มันเนื้อคือแดงเขาสุกปะจ๊ะ
สุกแล้วสุกแล้ว
มันเป็นอันนี้เนาะ
อืม
เนื้อหมู
ลวกกุ้งให้นั่งทิ้งค่ะเพิ่นมักกินกุ้งกินปลาหมึกเงียบสงัดเอามาลวกกินกินเด้อนี่เด้อนี่เสร็จเลย
ยัง
ผักนะทางเฮ็ดทางไปสั่งสามร้อยกว่าบาทพี่น้องได้บักหลายนี่อืม
เป็นฮ้อนบ่
อ้วนคักอยู่นี่ก็เงียบสงัดเด้อพี่น้องเด้อค่ำมาแล้วก็ได้อืมมาบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นเป็นเงียบนะ
อืมมื้อนี้ฮ้อนว่าซั่น เราจะไปกินอยู่ร้าน เขาจะเปิดเพลงพี่น้องเอ้ยมันบ่สะดวกในการถ่ายคลิป เนาะคิง ก็เลยซื้อมากินอยู่เฮือน เปิดเพลงแล้วก็ติดลิขสิทธิ์เขา เด้อกุ้งสุกแล้ว มาสาวสิเอาให้นี่ อาจารย์มา อืม แซ่บแซ่บแม่พ่อเจ้าบ่อยากบ่
เอาเลย
มากินนำกันไหม
เอากินก่อน อืมคือสิขาด
บ่แซ่บดอก
มากินแม่
เดี๋ยวข่อยมีที่เด็ดของข่อยอยู่กินรถเจ้า
อร่อยด้วย
ให้มันเย็นก่อนไปแกะ
ขอเปลี่ยนขาหนัง
ปูอัดอืมแซ่บๆอู้
แซ่บอยู่ เจ้านี่แซ่บ บ่แพงด้วย อร่อย มันกินมึงดูกุ้งคือกินเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยคือปวดครับแต่ว่า เอากินแล้วคักรถ น้องดินดีถือใจบ่
ถึกใจสิ่งนี้ที่ได้กินใช่ไหม
<laughs> ของมักเลย
<laughs> ใช่ไหมคะ
พี่น้องขอมาอันหน้ามันก็จัดให้เลย
ใช่ค่ะ ฉันถึกใจสิ่งนี้ ฉันได้กินอาหารอร่อย
หอมไหมมันเนาะ
ไม่ได้หอมอย่างเดียวอร่อยด้วย ข่อยดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยดอกคีบอันนี้ยาก
เออเอาจุ่มน้ำรถแม่เจ้ามันสุกเลย
มันก็อยากย่างนะมันหอม
เนาะอันยามันก็หอมไปคนละแบบเนาะ
แม่น เฮาก็มีแก้วอยู่ถ้าเฮาบ่มีแก้วยังพอใคร
<laughs>
กินก็อร่อย ลูกข่อยน่ะบ่สนดอกพี่น้องเอ้ย เอาออกมาพอแต่กวนซื่อๆ
เขาก็เล่นของเขาเล่นของเล่นทั้งนั้น มันพากันอิ่มก็บอก หลังไม่ก็ได้
อืมลองกินดู อืม ช่องหน้าร้านกินหมูกระทะเบิด เป็นสองกิโลค่ะวะ สองโลได้ โคตรเนาะ
แม่น
จมเขาอดเข่าอยู่ได้มือ
อุดเข่า
เพื่อจะมากินสิ่งนี้
ข้าวกินท้องหมดแหละ
อดข้าวมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ตั้งแต่เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยง
อืม
อดข้าวมาตั้งแต่เที่ยงเพื่อมากินสิ่งนี้
ใช่
เอาแบบพุงแตกกันไปข้างหนึ่งเลย
พอไปเอาน้ำกินมาให้ในในบ้าน หิวน้ำ
แซ่บขนาด ดูปากเลยแซ่บขนาด
เอาแม่
โอ้ยจมูกตาไหลมาดิอ้าวเช็ด
ขี้มูกแตกขี้มูกแตนเนาะ
เอาไว้ทำนี่เนาะตอนเนาะ
จ้า
มันยาวเราพี่น้องเลย
อืม
ไว้ก่อนไม่คลิปไหนได้เพิ่นกินหลังไม่กันเนาะ
ค่ะ
ดีครับค่ำคืนนี่พี่น้อง
มา